นิทานพาเพลินขอเสนอเรื่องหมาป่ากับนกกระสา การครั้งหนึ่งมีหมาป่าตัวหนึ่งสวาปามอาหารอย่างตะกละตะกลามจนกระดูกติดขวางคอหอยของมัน จะกลืนก็ไม่เข้า จะคายก็ไม่ออก แน่นอนว่ามันจะกินอะไรอย่างอื่นก็ไม่ได้ นั่นคือสถานการณ์สุดเลวร้ายสำหรับเจ้าหมาป่าจอมตะกละ ดังนั้นมันจึงรีบวิ่งแจ้นไปหานกกระสา มันมั่นใจว่าด้วยคอและจะงอยปากอันยาวของนกกระสา คงพอที่จะล้วงลงไปคีบกระดูกออกมาได้อย่างง่ายดาย ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างงามเลยทีเดียว หมาป่าเอ่ยขึ้น หากเจ้าดึงกระดูกออกมาให้ข้าได้ คงจะพอจินตนาการได้ เจ้านกกระสาลำบากใจมากกับการมุดหัวเข้าไปในคอหอยหมาป่า แต่มันก็เป็นสัตว์ที่มีความละโมบโดยธรรมชาติ มันจึงทำตามที่เจ้าหมาป่าขอร้อง พอหมาป่ารู้สึกว่ากระดูกชิ้นนั้นหลุดออกมาแล้ว มันก็เดินจากไป แล้วรางวัลของข้าล่ะ เจ้านกกระสาร้องเรียกด้วยน้ำเสียงร้อนรนว่าไงนะ เจ้าหมาป่าคำรามพร้อมกับเดินไปเดินมา เจ้ายังไม่ได้มันไปอีกหรือไง ยังไม่พออีกหรอที่ข้าปล่อยให้เจ้ามุดหัวลงไปในปากของข้าโดยที่ข้าไม่งับคอของเจ้าเสียนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าคาดหวังผลตอบแทนจากการรับใช้คนพาล ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง